Way too much freedom. I think he was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for them. Well, that has certainly made things interesting. Has a pop! He scored! 2-0! Sky is blue, and the players are with us for a football match so widely and keenly. It's one! Big
กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวไมเคิลโอเว่นนะครับ ผมเปิด GP มาได้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ Baby Go นะครับไมเคิลโอเว่นนะครับ ผมจะเล่นแผนที่ผมถนัดนะครับ แผน 4312 นะครับ ดีเวล่าก็เปิดได้มานะครับ เจลาดนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันเลยนะครับไมเคิลโอเว่นส่วนสูง 173 นะครับ อายุ 21 ปีครับ ไม่มากนะครับ อายุยังน้อยอยู่นะครับ Player Cost อยู่ที่ 29 นะครับ ทำเวลตันแล้วอยู่ที่ 95 ครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันครับทำเกมลุกครับ 97 นะครับหาช่องดีมากนะครับ 97 เลยนะครับ ควบคุมบอลนะครับ 90 นะครับ เลี้ยงบอลไปกับเท้านะครับ dribbling นะครับ 92 นะครับ Tight possession นะครับ อยู่ที่เลี้ยงบอลในความเร็วต่ำนะครับ อยู่ที่ 87 นะครับ long pass ครับ ส่งสั้นอยู่ที่ 77 นะครับนี่ไม่เยอะนะครับ ส่งโยนยาวก็ไม่ได้เลยนะครับ 73 ครับ นี่ครับจุดเด่นครับ finishing ครับ จบสกอร์อยู่ที่ 97 เลยนะครับ โหม่งครับ heading ครับ อยู่ที่ 82 นะครับ ยิงลูกฟรีคิกอยู่ที่ 67 นะครับ ยิงลูกเคิร์ฟอยู่ที่ 76 นะครับ นี่ครับทีเด็ดนะครับ speed ครับอยู่ที่ 96 นะครับ speed ต้นอยู่ที่เต็ม max เลยครับ อยู่ที่ 99 นะครับ kicking power อยู่ที่ 89 นะครับน่าจะ90 เลยนะ jump ครับกระโดดอยู่ที่ 87 นะครับ ตัวนี้นะครับ balance ครับ อยู่ที่ 77 นะครับ stamina อยู่ที่ 85 นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ อยู่ที่ 3 นะครับ เท้าซ้ายยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มอยู่ที่ 6 นะครับ ต้านทานความบาดเจ็บอยู่ที่ 1 นะครับ นี่ครับค่าพลังไมเคิลโอเว่นนะครับ จุดเด่นก็นี่ครับทำเกมรุก หาช่องดีนะครับ ก็ยิงแรงด้วยครับเอ้ยไม่ใช่ จบสกอร์ครับ นี่จุดเด่นที่ speed นะครับ speed ต้น 99 เลยครับ เดี๋ยวมาดู skill ครับ skill มี 1 2 3 4 5 มี 5 skill ครับ มี long range drive ครับ ยิงปั่นนะครับ chip shot ball control นะครับ ยิงลูกชิปนะครับ first time shot นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สไตล์ก็เป็นตัวจบสกอร์เลยครับ goal poacher นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับผมเล่นเป็น Full Legend Player นะครับ ที่เปิดมาได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เปิดอาทิตย์ก่อนนะครับ เออร์วินนะครับ คาฟูผมไม่มีนะครับผมเลยเอาเออร์วินมาเล่นแทนนะครับเนสต้านะครับก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นไมเคิลโอเว่นนะครับ ยืนคู่กับบันทิตตูต้านะครับ เล่นแผนหน้า 2 ครับ 4-3-1-2 นะครับ นี่ตัวสำรองผมก็มีประมาณนี้นะครับปีเตอร์เช็คครับ มีล็อบสัน มีเบอร์แคมป์นะครับ มีกุลิกนะครับ มีบาโดน่าครับ นี่ตัวทีเด็ดครับวิเอล่านะครับ ตัวแรนะครับ ตัวนี้ครับ DMF ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ในเกมเปสเลยครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองเล่นกันเลยครับจาก 2-3 เกมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยนะครับ ไปกันครับ โอเคครับ ได้คู่แล้วครับ เจอแรงค์ 1,257 นะครับ จะได้เป็น Full Legend Player นะครับ การ์ดทองทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวเอาตัวที่ฟิตลงนะครับ ไมเคิลโอเว่น เดี๋ยวมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ว่าจะเข้ามือหรือเปล่า
Are utopian. The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly.
ติตูตา มาที่ปูโยครับ ปูโย โยน ครับ ไปจะวิ่ง ไปตอนไหนไม่รู้ครับไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่น
It's
ยิงเข้าแล้วครับ 1-0 เร็วมากครับ
massive goal!
2 นาทีครับ
And some of the best managers I played for insisted on starting games as you mean to go on.
วิ่งไปตอนไหนไม่รู้ครับ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
นี่ครับไมเคิลโอเว่น ลูกจุดเด่นตรงนี้ครับ speed ครับ
He really does look at it. Jim, your thoughts?
ตอนนี้ที่โอเว่น ครับ
Owen is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
คืนมา ที่ บาว เออร์ครับ วีเอ ล่าดักบอลได้ครับ
I think he was gifted that goal.
วีเอล่าไปแย่งบอลได้ครับ
His reputation should have been warning enough for them.
อินิต้า โยนครับโยนครับแทงให้โอเว่นอย่างสวยครับหลุด ครับลูกนี้โอเว่นเว่นเว่น
Well, that has certainly made things interesting.
เว่นยิงเลยแล้วกันโอ้โห 2-0 มาแล้วครับ
He scored!
แค่6 นาทีเองครับไป แล้วครับ 2-0
2-0, and they're already threatening to run riot.
ไมเคิลโอเว่นครับหาช่องดีมากครับ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
ไม่ล้ำ หน้านะครับลูกนี้
Quick and decisive and ruthless with the finish.
หาช่องดีมาก
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ลองเล่นดู ครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นนะครับอันนี้เป็น ครั้งแรกนะครับ
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ยังไม่เคยมีไอคอนยังไม่เคยมี legend นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับ
Manchester United grab a couple of goals without reply.
ยิงไปก็เลี้ยง 2 ลูกครับไม่เล่นบอลใช่ไหมครับ
It's 2-0. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned.
บอลที่โอเว่น ครับ
I'm not sure they can gather themselves.
โอเว่น โอเว่นมาที่โยนครับครับโยนครับแทงให้โอเว่นครับ
Cruyff. Owen. Oh, shooting chance!
ยิง 3-0 ไปแล้วครับ
They are rampant!
ทำคนเดียวไปแล้วครับ3 ลูกไมเคิลโอเว่นนะครับ
Hot knife through butter.
อยู่ถูกที่ถูก
They have done it again.
เวลา แทง เป็นหลุดครับ
An act of charity gratefully received.
ตัวเล็กแต่เร็วมากครับเร็วจีเลยครับ
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
บอลที่อิเน ต้าครับโอเว่นครับ
Oh, this has been an immense contribution from one player.
บันติตูต้า โอเว่น
He's been just about unplayable.
โอเว่น โยนครับลูกนี้หลุดอีกแล้วครับ
The irresistible force today.
หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วยิง
And the finish!
4-0 ไปแล้ว ครับ
He has done it!
ทำช่องดีมาก
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
โอ้โห 4-0 ไปแล้วครับ 14 นาทีครับ
Well, those two have a lovely understanding.
ยิงไปคนเดียวแล้วครับ4 ลูก
They executed the 1-2 impeccably to set up the goal. Four, it was brushed off the ball there.
รู้สึกว่าเข้ามือมากเลยครับ
Oh, super tackle.
เจอราร์ด
They were outnumbered and under the cosh.
โอเว่น โอเว่นจะ แทงให้บันติตู
That had to be spot on, and it was.
ต้าทันไหมบันติตูต้าช้าเกินไปครับ ว่าล้ำหน้าครับ
Batistuta is flagged offside.
รู้สึกเล่นแล้วเข้ามือมากเลยครับ เร็วเล่นง่ายมากเลย แรงด้วยยิงแรงด้วยนะครับ อ้าวไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว 4-0 ยังไม่ถึง ครึ่งแรกเลยครับ คงกดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมที่2เลยนะครับเราจะเล่นเกมที่2นะครับ เขาคงกดออกไปแล้วนะครับคงยอมนะครับ 4-0 เรามาเริ่มเกมที่2นะครับว่าจะเป็นยังไงครับไมเคิลโอเว่น ผมเล่นใน Open Challenge นะครับ ในเอา GP 25,000 นะครับ โอ้เจอแรง900ครับเสียวมาก ถ้าแพ้มานี่ลดเยอะเลยครับแรง ถ้าชนะขึ้นถ้าชนะก็ขึ้น 4-5 แต้มครับ ยังไงก็จงจะมารีวิวโอเว่นให้ดูนะครับ
We welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
โอ เคครับเดี๋ยวมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ สูตรเดิมครับ โยนยาวครับโอเว่นครับ ปูโย ครับ
Been talking about this one for a while, and they have
ลูก นี้หลุดอีกแล้วครับหลุดอีก แล้วไมเคิลโอเว่น
rolled up to it in... Goes for goal! Superb goal!
เร็ว
And some of the best managers I played for insisted on starting games as you mean to go on.
มาก วิ่งไปตอนไหน ไม่รู้ครับ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
เห็นอีก ทีโผล่ที่หน้าประตูแล้ว ครับ ถูกใจสาย โยนเลยครับ
He really does look at it.
ลูก ไมเคิลโอเว่นนะครับ บอลอยู่ที่วิเอล่าครับ
That was a given. It always was. Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been...
กองเต้ เมสซี่ เอ็มบัปเป้ล้ำหน้าไปนะครับจังหวะนี้อยู่ที่โยนครับโอเว่น
Morientes.
เมนเตสครับเมนเตสจะทำชิ่งกับโอเว่นไม่ได้ ครับลูกนี้
Well read, he sorted that out. Rafael Varane.
โอเว่นยังได้บอลอยู่ครับโอเว่นปั่น
He's away! Owen!
เซฟได้ครับ
Oh, the keeper's done ever so well.
ลูก นี้ไม่ได้นะครับ
Owen simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
ใครเปิดได้ก็ลองใช้ดูนะครับ เล่นง่ายมากครับตำนานการ์ดทองนะครับ
Look, there are some very good headers of the ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to go at this.
เออร์วินครับ มาที่อินเนสตาอินเนสตาจะปั่น
And it's Iniesta. He'll hit it!
เซฟอีกแล้ว ผมทำไมผมติดปั่นจังเลยครับติดปั่นนอกกรอบ ยิงแต่เจาะเหมือนกันผมจะชอบปั่น มันติด อินเนสตา มาที่คาร์ลอสครับ
Roberto Carlos.
คาร์ลอส turn ขึ้นมาที่เจอราร์ดเจอราร์ดจะปั่น
And the shot!
เข้าไปแล้วครับ 2-0 โอ้โหเจอราร์ดปั่นนะครับ
They've scored!
เจอราร์ดการ์ดทองนะครับไม่ใช่
Hot knife through butter.
ไอคอนนะครับ
They have done it again.
นี่ครับ
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
เจอราร์ ดพี่เจิดของเราเอง ครับ
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
2-0 ไปแล้วครับ 15 นาที ของเต้ วานวิสา ก้า
Great hit.
ขึ้นไปที่เบเนอาร์ตครับ
Manchester United take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
กองเต้ มาที่วิ เอล่าครับ วิเอล่าครับ
Iniesta. Cruyff.
อุ้ยโดนครับลูกนี้โอเว่นโอเว่นโอเว่นเร็วเร็วยิงโอ้โหชนเสา
Owen. And he's on his way. A chance.
โอ้โห เร็วมากครับลูกนี้
Forward.
บอลที่วิเอล่าครับ
Vieira.
มาที่ อินเนสตา
And here's Iniesta. Have already been evident.
ไม่ได้ครับ นี่เมเตส
Varane gets into the right position to intercept.
โยนครับโยนครับโยนครับให้จะให้โอเว่นโอเว่นจะหลุดไหมโอเว่นยิง
Owen!
ปัดอีกแล้ว ขนาดหันหลัง
Oh, denied brilliantly!
หันหลังยิงนะครับเนี่ย ยิง
Owen is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
ไม่ถนัดเลยลูกนี้ ยังเซฟออกได้ครับ
A lovely little footballing moment.
อินเนสตาครับมาที่เออร์วิน เออร์วินต่อที่เจอราร์ดเจอราร์ดจะปั่นอีก
And it's Gerrard.
ลูกนี้เบาเกินไปครับ
Gerrard! Oh, what a wonderful stop! Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
บอลอยู่ที่ โอเว่นครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่โอเว่นเออร์เว่นเออร์เว่นปั่น 3-0 ไปแล้วครับโอ้โหเข้ามือสุดๆโหดมากๆ
And surely that settles it.
อะไรกันครับเนี่ย2 ลูกไปแล้วครับคนเดียว
Well, that defence just wasn't expecting their midfield to mess up then, so when they did, they were caught completely cold by such a swift breakaway and such a well-worked finish too.
เร็วจีเลย ครับ บอลอยู่ที่วันนิซา ก้าครับจังหวะนี้ ดูเวนดิอาร์ต
He's made it two, and no doubt he's...
มาที่ปอกบ่า
The first 45 minutes are up.
โอเคครับหมด เวลาครึ่งแรกไปเลยครับ 3-0
Well, there's plenty of excitement.
เดี๋ยวมาต่อครึ่งหลังกันเลยนะครับ
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
วิเอล่าครับ
Manchester United very much in control here, 3 up and cruising.
วันนี้ปูโย ดักบอลได้ครับเจอราร์ด ต่อไปที่วิเอล่า มอรินเตส
We are already promptly back underway.
มาที่โอเว่น มอรินเตสครับ ทำชิงกันกับมอรินเตส ครับ
The change to either side during the break.
โอเว่น โอเว่นโอเว่น วิ่งเร็วเกินไปนะครับเมื่อกี้
Second.
บอลอยู่ที่อินิต้าครับ
So is this the start of a comeback?
โอ้โหลูกนี้หลุดอีกแล้วยิงเบาไปหน่อยครับ
And Owen! Oh, great save, real class.
ใครเปิดได้ลองมาใช้ดูนะครับ
Owen sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ถ้ายังไม่มีไอคอนครับ เล่นง่ายครับ เร็ว ครับ ตอบโจทย์เลยครับโอเว่น ไมเคิลโอเว่น baby go บอลอยู่ที่วิเอล่าครับ
Cruyff. Morientes.
มอรินเตสทำชิงกับโอเว่นโอเว่นโอเว่นไม่หลุดลูกนี้
Morientes. And time is up.
โอเคครับ
Manchester United claim victory here, and on balance they were worth it.
จบเกม ไป 3-1 นะครับ ไมเคิลโอเว่น ทำไป 2 ประตูนะ
Final thoughts, Jim?
ครับ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
นี่ครับ 7.5 ครับ ไมเคิลโอเว่น
For me, they were persistent and ruthless.
2 เกมติดต่อกันเลยครับ ทำไปสกอร์2ลูกนะครับ
Before we go, many thanks to Jim Beglin for his input, and from us both,
ยังไงก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ ผม จะมารีวิวนักเตะที่
good afternoon.
ให้ดูนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ รีวิวโค้ด เปิดแพ็คไอคอน เปิดแพ็ค feature นะครับ เปิดแพ็ค Legend Player ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม